สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามนะครับ ฝากหนึ่งคันนะครับ วันนี้เป็น Nissan Teana นะครับ รถปี สองพันสี่ นะครับ สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคัน เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ มีแอร์หลังเป็นดิจิตอลนะครับ ตัวนี้สนใจอย่างไร ทดลองขับเจรจาต่อรองได้ที่นนทบุรีนะครับ ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ใครชอบหาอยู่นะครับ สีดำดุหรูหราอย่างนี้ครับ จัดไปเลยครับผม ก็ขึ้นอยู่กับความชอบแล้วนะครับ สไตล์นี้ก็ออกมาใหม่ๆก็ล้านห้านะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่แสนต้นนะครับ ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับพี่น้องที่พอจะมีกำลังแล้วก็ชอบในรุ่นในแนวทางนี้นะครับ ก็สนใจอย่างไรตัดสินใจนะครับ ไปทดลองขับอยู่นนทบุรีนี่เองนะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ถ้าชอบคันนี้ห้ามพลาดนะครับ สภาพภายนอกเนี้ยบครับ ที่เหลือไปทดสอบทดลองขับนั่นแหละครับ จะรู้ว่าเครื่องยนต์เป็นอย่างไร ช่วงล่างเป็นอย่างไร เกียร์เป็นแบบไหนนะครับ พาเพื่อนพาช่างไปช่วยตรวจสอบก็จะดีครับ จะได้นำรถกลับมาใช้ได้อย่างสบายใจนะฮะ คันนี้พร้อมใช้ครับ พร้อมโอนนะครับ เอกสาร เอานะครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือก สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ในแฟนเพจ Facebook ในของเทียน่าขับนะครับ ใน YouTube ก็มีคนรีวิวนะครับ ลองเข้าไปศึกษาดูก่อนได้เลยนะครับ สภาพหน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักมาแต่อย่างใดนะครับ ลองชมและตัดสินใจได้เลย ขอบคุณครับ